คุณผู้ชมคะในอดีตนั้นโรคเรื้อนเนี่ยเป็นโรคร้ายแรงนะคะแล้วก็เป็นที่รังเกียจของบุคคลทั่วไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นโรคที่สามารถติดต่อถึงกันได้นะคะซึ่งก็มีการคาดการณ์เอาไว้ค่ะว่าหากไม่ได้รับการควบคุมโรคที่ดีเนี่ยณปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราคงจะมีผู้ป่วยโรคเรื้อนนับล้านรายเลยทีเดียวนะคะแต่ปัจจุบันนี้โรคเรื้อนไม่ได้เป็นปัญหาสาธารณสุขของไทยอีกต่อไปแล้วนะคะซึ่งก็เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทำให้โรคเรื้อนนั้นหมดไปจากประเทศไทยเพราะโรคเรื้อนเป็นโรคร้ายแต่หายได้ถ้ารักษาค่ะและวันนี้รายการเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระรามสูตรท่านเป็นประธานมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์มาให้ข้อมูลกับเราในเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมานครับ
วันนี้ขออนุญาตเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคเรื้อนโดยเฉพาะเลยนะคะพูดถึงโรคนี้เนี่ยอาการแล้วก็อันตรายของมันนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ก็โรคเรื้อนนี่จัดเป็นโรคติดต่อเรื้อรัง ซึ่งเป็นปัญหาทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ
ค่ะ
สาธารณสุขในอดีตเมื่อ ห้าสิบสี่ ปีที่แล้วมา
อื ม
ก็เป็นโรคที่ติดต่อธรรมดา
ค่ะ
โรคผิวหนังชนิดหนึ่ง
ค่ะ
เชื้อมันก็เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ในตระกูลเดียวกับวัณโรค
อืม
แต่ว่าเป็นเชื้อที่อาศัยอยู่ตามเยื่อบุจมูก
ค่ะ
หรือตามบริเวณผิวหนัง นี่ถ้าผู้ป่วยไม่ได้รับการค้นพบรักษา บริเวณเยื่อบุจมูกผิวหนังก็จะแตกเป็นแผล
อืม
ทำให้เชื้อออกมา
โอ
เชื้อออก้มาก็แต่ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดเช่นอยู่ร่วมบ้าน
ค่ะ
ก็สัมผัสตามผิวหนัง หรือลมหายใจทางจมูก ก็เชื้อก็เข้าไปสู่ร่างกายได้
อันนี้เราต้องย้อนกลับไปนานขนาดไหนคะที่เราได้พบผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อนในไทยเนี่ยค่ะ
ครับ ก็โรคเรื้อนนี่มีมาตั้งสมัยพระพุทธกาล
ค่ะ
สมัยพระพุทธเจ้าก็มี มีเทศนาไว้แล้ว
ค่ะ
มันก็มีมาเรื่อยๆ
อืม
ไม่มีอะไร แต่ประเทศไทยเนี่ย เราเริ่มสำรวจเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
ค่ะ
ร่วมกับองค์การอนามัยโลก พบว่ามีทั่วประเทศเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน
ค่ะ
ด้วยความชุกอัตราผู้ป่วยประมาณประชากรหมื่นคน เป็นโรคเรื้อนห้าสิบคน
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆแสนคนเป็นโรคเรื้อนห้าร้อยคนก็เยอะนะ
อืม เยอะค่ะอันตรายของมันเนี่ยขนาดไหนคะ
ก็เป็นเริ่มเริ่มจากวงด่างสีขาว
ค่ะ
ชาหยิกไม่เจ็บเหงื่อไม่ออก นี่เป็นอาการที่เริ่มเป็นครั้งแรก
อืม ขออีกทีนะคะคุณหมอวงสีขาว
วงสีขาวชาหยิกไม่เจ็บ
ค่ะ ชาเราจะรู้สึกชาบริเวณที่เป็น
ชาไม่รู้สึกหยิกไม่เจ็บ
หยิกก็ไม่เจ็บค่ะ
ครับ แล้วแห้ง
แห้ง
เหงื่อไม่ออก
เหงื่อไม่ออก
ประมาณวงสักเหรียญบาทหรือเหรียญสลึงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ตามก้นตามสะบักหรือตามด้านข้างแขนขา
ค่ะ
สงสัยไว้ก่อนเป็นโรคเรื้อนระยะแรก
อืมนี่คืออาการบ่งชี้เลย
อาการบ่งชี้
ค่ะ
คือคล้ายๆโรคผิวหนังที่เนื้อชาหยิกไม่เจ็บ
อ
นึกถึงโรคเรื้อนไว้ก่อน
ืม ค่ะ
พวกนี้ถ้าได้รับยารักษาเพียงหกเดือนหายสนิท
ค่ะ
ไม่มีร่องรอย แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะลุกลามจากผิวหนังเนี่ย
อ๋อ ลุกลาม
เข้าสู่เส้นประสาทส่วนปลายใต้ผิวหนัง
ค่ะ
ก็ทำให้อาการทั้งเส้นประสาทถูกทำลายเช่น มือเท้าชา
ค่ะ
กล้ามเนื้อก็เสียหน้าที่ นิ้วงออัมพาตข้อมือตกเดินเท้าตก
อืม อืมค่ะ
หลับตาไม่สนิท จนกระทั่งกระดูกมือเท้านี่กุดหดสั้น
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น ความพิการที่เกิดขึ้นจากการมารักษาล่าช้า
ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากจะให้คุณหมอได้พูดถึงภาพรวมของผลสำเร็จในการควบคุมโรคของมูลนิธิราชประชาสมาสัยพวกเราฟังสักนิดนึงค่ะ
จากเราเริ่มในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ว่าสงสัยจะมี หนึ่งพันสี่ร้อย คน
ค่ะ
ด้วยอัตรา ห้าสิบ ต่อหมื่นประชากร พอพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบก็เป็นห่วง
ค่ะ
ก็พระราชทาน พระราชทรัพย์ให้สร้างสถาบันราชประชาสมาสัยมูลนิธิราชประชาสมาสัย สิบเก้า ปีเราก็ขยายโครงการครอบคลุมทั่วทั่วประเทศ โดยใช้ทีมเคลื่อนที่ อบรมแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกจังหวัดเรียบร้อยหมด สิบเก้า ปีขยายทั่วประเทศ
ค่ะ
พอ สามสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เราก็กำจัดสำเร็จ ความชุกค่อยๆลดจาก ห้าสิบ ต่อหมื่น ลงมาเหลือต่ำจนเหลือต่ำกว่า สิบ ต่ำกว่า หนึ่ง ต่อหมื่น
อื
ในปี สามสิบเจ็ด
ม ค่ะ
เหลือเพียง ศูนย์จุดแปด ต่อหมื่น
ค่ะ
ก็ถือองค์การโลกก็ถือว่ากำจัดสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกในโลก
และแน่นอนค่ะว่าทุกคนทราบกันดีว่าโรคเรื้อนเนี่ยเป็นโรคร้ายแรง เป็นโรคติดต่อ แต่ปัจจุบันนี้นะคะเราสามารถควบคุมได้ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นเองก็สามารถรักษาให้หายได้เช่นกัน ก็อย่าลืมสังเกตอาการอย่างที่คุณหมอธีระได้บอกไป แล้วก็ไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะได้ทำการรักษาให้หายกันนะคะ วันนี้ต้องกล่าวขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแอนมากครับ ขอบคุณครับ